นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรตั้งทีมที่ปรึกษารุ่นเก่าเนี่ยมีนัยยะอะไรและถือว่าเป็นการกลับมาของทีมบ้านพิษณุโลกอีกครั้งหรือเปล่า
จริงๆแล้วเรื่องการลงนามแต่งตั้งที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้อยู่นอกเหนือความคาดหมายของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรแต่ว่าที่กำลังลุ้นกันอยู่เนี่ยจะมีชื่อคุณทักษิณชินวัตรร่วมอยู่ด้วยไหมซึ่งก็ยังไม่มีณเวลานี้นะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูคนที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับอันนี้ยังไม่ใช่เป็นที่ปรึกษาของเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีที่มีเงินเดือนอะไรต่างๆนะครับที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นชื่อว่าคณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีมีหกคนประกอบไปด้วยคุณพันศักดิ์วิญญรัตน์นะครับซึ่งคุณพันศักดิ์เนี่ยก็ในยุคคุณทักษิณเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกันในในฐานะเป็นกุนซือใหญ่ของคุณทักษิณเป็นเจ้าของไอเดียนะครับเยอะแยะไปหมดแล้วก็มีคนที่สองคือคุณสุรพงษ์สืบวงลีนะครับก็คือหมอเลียบเป็นอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือหมอเลียบก็มีบทบาทสำคัญอยู่ในเวลานี้ก็จริงๆก็ดูแลเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับให้กับนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ครั้งมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วหมอเลียบได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ไม่สามารถเข้ามาดำรงตำแหน่งต่างๆในรัฐบาลนี้ได้ครับหรือรัฐบาลต่างๆยากแล้วครับเพราะว่าแต่ว่าอยู่ในวงนอกให้คำปรึกษาได้คนที่สามก็คือคุณสุภวุฒิสายเชื้อนะครับอันนี้ก็เคยเป็น ประธาน บอร์ดของ ทางด้านเศรษฐกิจนะครับคือเป็นประธานบอร์ดประธานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับแล้วก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์เคยเป็นคณะกรรมการกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศแล้วก็ช่วงยุคที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีเคยมีข่าวหลายๆครั้งว่าคุณสุภวุฒิเนี่ยอาจจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังอะไรต่างๆแต่เป็นได้แค่โผนะครับครั้งนี้ก็มาอยู่ในคณะกรรมการที่ปรึกษานโยบาย นอกจากนี้นะครับก็ยังมีคุณธงทองจันทรางสุนะครับอันนี้ก็เป็นอดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเป็นอาจารย์นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับประเพณีปฏิบัติอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับของสถาบันนะครับก็ถือว่าเป็นความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายด้วยและก็คนสุดท้ายคือคุณพงเทพเทพกาญจนาอันนี้คือเป็นคนของพรรคเพื่อไทยเก่านั่นแหละครับเดิมก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและก็เคยเป็นผู้พิพากษามาเก่าแล้วก็เป็นมือกฎหมายของพรรคเพื่อไทยนะครับ ห้าคนนี้นะห้าคนนี้นะครับถ้าที่ดูเนี่ยนะครับอายุรวมกันนะสามร้อยสี่สิบหกปีแม่ดูแล้วแม่ทำไมอายุเยอะจังก็ก็เยอะจริงๆนะครับเพราะว่าเคยเป็นที่ปรึกษาเคยเป็นมือทำงานของคุณทักษิณจนมาถึงขนาดนี้ก็มาสู่รุ่นลูกคือถ่ายทอดจากรุ่นรุ่นรุ่นพ่อ มาสู่รุ่นลูกแล้วอ่าอันนี้หมายถึงว่ากุนซือถามว่าการตั้งกุนซือเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงอะไรต่างๆคือกุนซือเนี่ยพอตั้งอย่างนี้ปั๊บทุกคนก็นำไปเปรียบเทียบเลยว่าเอการตั้งครั้งนี้เนี่ยนะครับห้ากุนซือเนี่ยมันไปเปรียบเทียบกับโอ้ยุคโด่งดังสมัยก่อนนะครับนึกถึงยุคพลเอกชาติชายชุนวันนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นทีมดังที่สุดก็คือทีมที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนที่เป็น หัวหน้าทีมก็คือคุณพันศักดิ์วิญญรัตน์นี่แหละแหมก็คือเป็นคนเป็นเจ้าของไอเดียนะครับก็ดูเรื่องคิดวิเคราะห์นโยบายแผนการลงทุนรัฐวิสาหกิจต่างๆทีมเนี่ยคือบ้านพิษสมัยนั้นเนี่ยครับก็แน่นอนแล้วครับประกอบไปด้วยนักวิชาการอิสระนะครับและเป็นนักวิชาการที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในยุคพลเอกชาติชายชุนวันไม่น่าเชื่อนะครับว่าคุณพันศักดิ์ตอนนี้แปดสิบกว่าปีนะครับยังกลับมาเป็น ที่ปรึกษาได้อีกนะครับเป็นเป็นหัวหน้าใหญ่ของของทีมในการคิดวิเคราะห์นโยบายนะครับในการลงทุนภาครัฐต่างๆนะครับในยุคนั้นในบ้านพิษก็มีจะมีวงบวรศักดิ์วันโนสุรเกียรติเสถียรไทยและคุณไกรศักดิ์ชุนวันซึ่งเป็นลูกชายและคุณชัยนันท์สมุทรวานิชปานิคมจันทรวิทูลและก็สังสิทธิ์พีระยางสันนะครับก็บางคนก็ยังอยู่นะครับบางคนก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับต้องยอมรับว่าบทบาทของที่ปรึกษาพิษณุโลกในตอนนั้นเนี่ยนะครับยุคพลเอกชาติชายเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จและเป็นเป็นไอเดียถ้าออกมาแล้วสำคัญมาก ก็เป็นเจ้าของตำนานของทีมที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกที่มีบทบาทสำคัญนะครับในยุคนโยบายตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามค้านะครับอันนี้อันนี้ทำให้พลเอกชาติชายทำให้ประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยโอ้จนคล้ายๆว่าจะกลายเป็นนิกด้วยซ้ำไปนะครับเป็นเรื่องประเทศที่จะนำเรื่องอุตสาหกรรมแต่ว่าท้ายสุดประเทศไทยต้องหลังจากยิ่งสิ้นสู่ยุคพลเอกชาติชายแล้วก็กลายเป็นเราถอยหลังเข้ามาจนปัจจุบันจนสภาพของประเทศไทยตอนนี้เหมือนกับล้าหลังด้วยซ้ำไปแต่ว่านั่นคือที่ปรึกษาที่ที่ต้องยอมรับว่ายังยังหาทีมที่ปรึกษารุ่นใหม่ๆมามาเทียบชั้นได้ยากนะครับคือปัญหาของประเทศไทยคือว่าคนไม่ค่อยจะเชื่อมั่นที่ปรึกษาแต่จะเชื่อมั่นในตัวเองเพราะนักการเมืองมองว่าตัวเองเนี่ยคือฉลาดที่สุดแล้วแต่จะหยิบจะอะไรต่างๆมาจากที่ปรึกษามาเป็นส่วนน้อยนะครับฉะนั้นเนี่ยตอนหลังๆนะครับที่ปรึกษามันจะกลายเป็นที่ปรึกษาปลอบใจที่ปรึกษาตั้งให้ก็อย่างนั้นแหละเพื่อให้มาทำงานให้อะไรต่างๆฉะนั้นเนี่ยถามว่าชุดใหญ่เนี่ยที่ตั้งขึ้นมาหกคนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษา ไม่ได้รับเงินเดือนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องของการแต่งตั้งเป็นข้าราชการการเมืองเนี่ยนะครับจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนก็ถ้าดูถ้าดูความอาวุโสแล้วกลุ่มแล้วก็ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับในการที่ที่คนเหล่านี้จะเสนอแนวคิดอะไรต่างๆแต่ว่าต้องผ่านอีกหลายชั้นนะครับไม่ได้พุ่งตรงไปที่นายกรัฐมนตรีอาจจะมีคนกรองอย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อคุณทักษิณยังมีบทบาทสำคัญผมว่าคณะกรรมการชุดนี้ก็จะอยู่กับคุณทักษิณมากกว่านะครับที่จะแปลงนโยบายหรือค่อยๆปรับเปลี่ยนนโยบายหรือมีไอเดียอะไรต่างๆที่จะประคับประคองเสริมในส่วนของ นายกรัฐมนตรีแต่ว่าที่ปรึกษาชุดนี้ก็จะมีความสำคัญมากกว่าที่ปรึกษาที่เป็นทางการนะครับที่ปรึกษาที่เป็นทางการส่วนใหญ่มาตั้งเพื่อปลอบใจตำแหน่งทางการเมืองบางคนไม่ได้เป็นรัฐมนตรีบางคนสอบตกมาอะไรมาก็จะมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับส่วนที่ปรึกษาที่ไม่ได้รับเงินรับทองอะไรต่างๆก็จะมาเป็นที่ปรึกษานโยบายอะไรลักษณะทำนองนี้นะครับนี่คือให้เห็นว่าทีมที่ปรึกษาเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ ดูรายชื่อแล้วอะไรแล้วนะครับก็ถือว่าที่ปรึกษาชุดนี้ยังพอที่จะประคับประคองนะครับที่จะทำให้ในการคิดวิเคราะห์หรือทำนโยบายอะไรต่างๆทั้งเรื่องกฎหมายเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยแล้วผนวกกับคุณทักษิณซึ่งแน่นอนนะครับจะตั้งไม่ตั้งก็เป็นที่ปรึกษานะครับอยู่แล้วตามที่คุณทักษิณพูดนะครับก็คือว่ายังไงก็คุณแพทองธารก็เป็นลูกนะครับฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณก็ย่อมปรึกษาหารือตลอดเวลาอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยให้เห็นเลยครับว่าที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีครั้งนี้ย่อมมีส่วนนะครับสำคัญในการที่จะผลักดันนโยบายต่างๆเพื่อให้นายกรัฐมนตรีนำไปในการที่จะไปใช้หรือประเมินสถานการณ์แก้ปัญหาในการที่จะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับในประเทศนะครับ